หลังทำเนียบขาวประกาศอัตราภาษีตอบโต้สหรัฐของไทยที่อัตราร้อยละสิบเก้า นายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังระบุว่าผลการเจรจาภาษีเป็นเพียงจุดเริ่มต้นทีมไทยแลนด์ยังคงต้องเจรจาในรายละเอียดและเงื่อนไขต่างๆรวมทั้งการเตรียมการสำหรับคำสั่งซื้อสินค้าการลงทุนการแก้ไขระเบียบที่ไม่ใช่ภาษีตลอดจนการเจรจาสัดส่วนวัตถุดิบรายสินค้าเพื่อความชัดเจนในการประเมินภาษีสวมสิทธิ์ส่งออกหรือ ทรานชิปเมนต์ที่ถูกเก็บภาษีในอัตราร้อยละสี่สิบ ส่วนสินค้าในรายการเจรจาครั้งนี้นายพิชัยกล่าวว่าพิจารณาภายใต้หลักการเดียวกับการเจรจารายการสินค้าในกรอบข้อตกลงเขตการค้าเสรีหรือ เอฟ ที เอ ไทยจีนออสเตรเลียและญี่ปุ่นทำให้มีรายการสินค้าที่ได้รับการยกเว้นภาษีนำเข้านับหมื่นรายการมีทั้งสินค้าที่สหรัฐไม่สามารถแข่งขันได้หลายรายการอีกทั้งในบางรายการอย่างเช่นถั่วเหลืองกากถั่วเหลืองและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เป็นสินค้าที่ไทยนั้นต้องการใช้แต่ว่าผลผลิตนั้นไม่พอกับความต้องการจึงได้ขยายโควต้าการนำเข้าเช่นถั่วเหลืองก็ขยายเพิ่มอีก หนึ่งถึงสอง ล้านตันค่ะ ส่วนเนื้อหมูต้องยอมเปิดให้นำเข้าแบบมีเงื่อนไขประมาณร้อยละหนึ่งของความต้องการบริโภค รวมทั้งให้รัฐวิสาหกิจและบริษัทเอกชนที่กระทรวงการคลังนั้นถือหุ้นทยอยปรับเปลี่ยนสัดส่วนคำสั่งซื้อน้ำมันและก๊าซธรรมชาติจากสหรัฐส่งเสริมให้เอกชนไทยนั้นไปลงทุนในสหรัฐในกลุ่มอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปและพลังงานสะอาดแต่ไม่ขอเปิดเผยในวงเงินลงทุนค่ะ นายพิชัยยังปฏิเสธว่าในการเจรจาภาษี ไม่ได้มีการหารือเกี่ยวกับการใช้สิทธิ์สัมปทานแหล่งก๊าซและฐานทัพทางทหารแก่สหรัฐค่ะ
เพราะการไปลงทุนเนี่ยมันมาเทียบแล้วเนี่ย เขามองว่าจริงๆไม่เยอะแต่สำหรับเราเราเยอะอาจจะเยอะก็ได้เราก็จะมีเฉพาะบางอันอันไหนที่เรามีความเก่งอย่างเช่นเรามีเกษตรแปรรูปเนี่ยถ้าเขาให้โอกาสเราอาจจะพิจารณาก็ได้เพราะว่าเพราะว่าวัตถุดิบบางส่วนอยู่ที่โน่นถูกไหมครับเราก็ไปทำที่นั่นซะเลยนะเกษตรแปรรูปอันอันถัดมาก็คือเกี่ยวเรื่องพลังงานซึ่งเรานำเข้านำเข้าก็คือซื้ออย่างเดียวทำไมไม่ลงทุนด้วยซื้อด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับครับ
ด้านนายจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มองว่าการที่ประเทศไทยได้รับอัตราภาษีนำเข้าสหรัฐที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นเรื่องดีโดยผลการเจรจาออกมาใกล้เคียงกับกลุ่มอาเซียนค่ะแต่ว่าหลังจากนี้นั้นจะต้องมีการหารือในรายละเอียดอย่างต่อเนื่องโดยกระทรวงพาณิชย์เตรียมที่จะเปิดศูนย์สินค้าส่งออกกระทรวงพาณิชย์ถนนรัชดาพร้อมกับยอมรับว่าต้องติดตามสินค้าภาคการเกษตรบางรายการค่ะที่เราเปิดให้นำเข้าจำนวนมากซึ่งอาจจะกระทบต่อเกษตรกรแต่ย้ำนะคะว่าการเปิดให้นำเข้าไม่ใช่ระยะเร่งด่วนหรือทันทีทันใดไทยนั้นยังมีเวลาในการปรับตัวค่ะ